เมื่อตะกี้ที่เราทำพิธีกับที่ท่าน ที่ท่านอาจารย์หมอนำทำพิธีเมื่อตะกี้นะครับ ปรากฏว่าพระอาทิตย์ทรงกลดแล้วก็ฝนตก พูดตอนนี้คนลุกเลย อันนี้เป็นเป็นพลังที่ เกิดเกิดขึ้นจากบุญนะครับเกิดขึ้นจากบุญ
ความบริสุทธิ์
ความบริสุทธิ์แล้วก็บารมีของพระพุทธเจ้าท่านได้แผ่ แผ่ให้กับพวกเรานะครับแล้วก็เทวดาชั้นต่างๆพรหมชั้นต่างๆท่านก็แผ่พลังบุญมา อยู่ดีๆอากาศประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วก็ฝนตกเสร็จแล้วก็แดดพระอาทิตย์ทรงกลด อันนั้นเป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะครับถามว่าตรงนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ไม่มีคำตอบใน ในปุถุชนทั่วไปนะครับ
ปัจจตัง
ใช่แต่ เป็นพระอรหันต์เจ้าพระโสดาบัน พระโพธิสัตว์ท่านก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้ท่านจะรู้สิ่งเหล่านี้ว่าทำไมถึงเกิดเรื่องเหล่านี้ อันนี้เป็น เขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเหนือความคาดหมายของมนุษย์ปุถุชนทั่วไปจะเข้าใจได้ อันนี้คือหลัก หลักความเชื่อหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นนะครับวันนี้เราเห็นชัดเจนว่าพระฝนตก สักพักหนึ่ง แดดออกและพระอาทิตย์ก็ทรงกลด หายากนะครับหายากมาก นานๆทีหนึ่งที่ทำพิธีใหญ่ๆถึงจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง และไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นทุกที่ นะครับไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นทุกที่ แต่จะเกิดขึ้นเฉพาะพื้นที่ที่ มี เทวดา มี พรหมต่างๆมีพระอรหันต์เจ้าที่ท่านได้สถิตอยู่ณบริเวณแห่งที่นั้นๆถึงจะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา อันนี้เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายจริงๆนะครับผมไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น นั่งอยู่ แต่ฝนนี่ผมคิดว่าปกติแล้วเมื่อกี้คิดว่าเอาฝนน่าจะตกปกติ แต่พอฝนตกลงมาถูกถูกหัว รู้สึกมันมีความรู้สึกว่ามันเย็นผิดปกติ
น้ำมนต์
ผมแปลกใจเอ๊ะเย็นผิดปกติขนลุกนะฮะขนลุกเอ๊ะเย็นผิดปกติ เสร็จแล้วก็ พอฝนตกไปสักพักหนึ่งพอเรารู้สึกมีความว่าชุ่มเย็น ฝนก็จางไปเสร็จแล้วแดดออก พระอาทิตย์ทรงกลดแบบโอ้โห อันนั้นสิ่งที่มาเกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ไก่และก็ญาติธรรมทั้งหมดนะครับที่ได้นำพลัง พลังพระพุทธศาสนาพลังบุญและก็พลังบารมีแห่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เข้ามาร่วมในวันนี้นะครับทำให้ผมมีความเชื่อมั่นยิ่งขึ้นว่าพระธาตุของเราจะสำเร็จนะครับจะสำเร็จดังนั้นก็กราบขอบพระคุณนะครับไว้ในนามของพี่น้องชาวหมู่บ้านสะปันในนามพี่น้องชาวตำบลดงพญาก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับก็ขอพลังบุญที่เราได้กระทำร่วมกันในวันนี้จงเป็นพลังนำพาให้ทุกๆท่านนะครับได้บรรลุถึง มรรคผลนิพพานในการต่อต่อไปครับผม สาธุ